ทำอะไรเนาะเสี่ยก้า เฮ้ย ตัดหัวงานนะครับ โอ้ ได้อยู่ครับได้อยู่ โอ้โอ้ เอาแล้วครับท่านผู้ชม เว้ยเว้ย เอาแล้วครับ <laughs> มีอาการแล้วโอ้ย จมนะครับ โอ้ อาการแบบนี้ก็ติดแล้วนะครับดิ โอ้ย หาเลย
ติดเสย
เล่นในบาทเนี่ย
จมวะ
อ๋อต้องถอด ต้องช่วยตัวเองก่อนนะครับถอดผานออก แล้วก็วิ่งแค่ตัวรถขึ้นไปก่อนนะครับ <laughs> โอ้มันจมว่ะ
ดินเละ จมแล้วครับพี่น้อง งานเขาแล้ว
ก็ <laughs> เจอช็อตเด็ดแล้วครับ <laughs>
คงจะไปไม่รอด
ให้โยห่างหนามันเป็นทางเนาะ นี่นะครับ ทางที่เราเข้ามา มันเป็นถนนอยู่นะครับข้างหน้า ก็ถ้ามีรถมาดึงมันก็ดึงง่ายนะครับนี่ รถมาจอดบนถนนแล้วก็ดึงเลยนะครับ ยกล้อ ก็เอาผานออก โอ้มีกระบอกช่วยยกด้วยนะครับ2ตัว ข้างหลังนี่บึกบึนมาก คิดหนักวะเนี่ย
ฮะ
คิดหนักวะซ้ำเนี่ย
บ่
ขึ้นได้สบายไหมบ่
น่าจะขึ้นได้ น่าจะ
น่าจะ <laughs> โอ้ ดินติดล้อเลยครับเนี่ย ชิดบางคนเลย เห็นไหม มันลงเกือบจะครึ่งล้อนะครับนี่ เอานึกว่าถอดออกว่าแม่นวะ อ๋อก็ปรับให้มันสูงขึ้นนะครับ มาดูกันครับว่าจะขึ้นได้ไหม แบบนี้ก็ใส่สโลว์อย่างเดียวนะครับ เอา ดิ้นกันต่อนะครับ <laughs> โอ้ยรถใหญ่ๆนี่ก็ติดเป็นเว้ย เอา พอ ถอดหางออกรถ
ฮะ
ถอดหางออกเลยแล่นตัวรถขึ้น
สุดแล้ว
ถอดออกเลยไหม
ถอดหาง
โอ้ เอามันจะครึ่งล้อนะครับเนี่ย ลงไป <laughs> โอ้โยกยังไม่ขึ้นเลยครับ ก็คือมันฟรีทั้ง4ล้อแล้วนะครับ ถ้าเหยียบล็อกกันฟรีก็ไม่ช่วยอะไรนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าล้อทุกล้อ จะหมุนฟรีทุกล้อเลย
ขึ้นมาได้ไรถอดหางเหรอ
สลิงออกมานำบ่
บ่
<laughs> โอ้ย คิดฮอดสลิงกันว่า นี่ ล้อหน้าข้างนี้ก็ฟรีนะครับ ล้อหลังข้างนี้ก็ฟรี ล้อนั้นก็ฟรี ล้อหน้าขวาก็ฟรี ถ้าดิ้นต่อไปเนี่ยผมว่า ติดใต้ท้องแน่
อันนี้เดี๋ยวมาถึงทาง
ต้องถ่าแห้งๆเล็กน้อยเนาะ โอ้ครึ่งล้อเลยครับล้อหลัง ว้าย ของขา ถ้าขึ้นได้ผมว่าก็น่าจะประมาณพายุออกนู่นแหละครับ แดดออกค่อยจะมาไถอีกทีนะครับเพราะว่า ไถได้สองฟองเองนะครับ ก็ติดละ ดูอาการไม่น่าไหวนะครับ ถ้าไถไปอีกเนี่ยผมว่า อาจจะหนักกว่านี้นะครับ นี่ขนาดยังข้างถนนนะครับนี่ โอ้ ก็ถือว่าติดไม่หนักนะครับแบบนี้ ยังไม่หนักเท่าไหร่เพราะว่า มันยังมีพื้นที่ตะกุยขึ้นมาได้อยู่นะครับ ก็มันติดที่ผานนะครับล้อหลังมันจมลง ผานหลังมันยกสุดแล้วมันยังเกาะดินเลยครับ มันก็ทำให้ตัวรถ ไม่มีจังหวะ ขึ้นนะครับ ถอดออกแม่นบ่เนี่ย
ฮะ
ถอดออกแม่นบ่
บ่
เฮ้
ลองพื้นมันก่อน
อ่ะ ก็เอาใจช่วยกันไปครับ <laughs> นี่มันติดใบแรกนะครับเนี่ย เอา โอ้โห เอา โอ้ ดิ้นไปครับ นี่ <laughs> เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย
เรียบร้อย
<laughs> มันติดจริงเลย อยู่แล้วเนี่ยอยู่ละ
จนได้
ถอดหางที่ไม่ในรถ <laughs> ได้ยินป่ะ ถอดหางที่ไม่นี่เลย <laughs> โอ้ ลงครึ่งล้อแล้วนะครับเนี่ย ถ้า งานเป็นงานติดหล่มแบบนี้ก็ต้องช่วยตัวเองก็แก้ปัญหาเบื้องต้นไปก่อนนะครับ ก็คือถอดฐานหลังออกก่อนนะครับ ถ้าขึ้นได้ก็มันก็จะขึ้นนะครับ ถ้าขึ้นไม่ได้ก็วิธีสุดท้ายก็เอารถมาลากขึ้นนะครับ <laughs> มีทางเดียวนะครับ นอกจากจะวินล้อนะครับ รถใหญ่ๆแบบนี้ ก็น่าจะวินยากอยู่นะครับ ทางที่ดีไม่ให้รถมันช้ำก็ หาอีกคันมาลากขึ้นนะครับ ถอดสลัก3ตัวนะครับ ขวาซ้ายบนนะครับ
งานเข้าแล้ว
งานเข้าแล้วครับงานนี้
งานเข้าแล้ว
<laughs> ขึ้นแล้วนี่ต้องแล่นกลับบ้านแล้ว
ตกสลิงเหรอ
<laughs> ไถต่ออีกวะ
ไถบ่ได้
<laughs> ก็ต้องรอ 2-3 วันนะครับ พายุออก แดดออกดินแห้งนี่ค่อยจะมาไถอีกทีนะครับ อ้าว ถอดตัวบนออกก่อนได้
ฮะ
ถอดตัวบนออกก่อนนะ
มันมีเหล็กซุ่ม
ค่ายเอา เออ นั่นแหละ